สวัสดีค่ะ คุณคุณอะไรคุณแก๊ปมาเร็ว
มา เราไม่ต้องตื่นเต้นเราด้นสดเลย เราเจอยังไงเราพูดอย่างนั้นเลย
ไม่คลาสเราอ๋อโอเค
ค่ะ
เราได้อธิบายอ่าค่ะวันนี้ก็เป็นตัวแทนของกลุ่มผู้เสียหายนะคะจากครูเจี๊ยบ The Cat Fake Brand Name นะคะก็มีผู้เสียหายนะคะมาร้องเรียนกับเราค่อนข้างเยอะว่าโดนบุคคลบุคคลหนึ่งมีพฤติกรรมการหลอกลวงนะคะโดยพฤติกรรมการหลอกลวงของเขามีอยู่สี่รูปแบบด้วยกันนะคะตอนนี้ที่รวบรวมมาผู้เสียหายที่ลงชื่อมานะคะมียอดผู้เสียหายอยู่ประมาณสี่สิบเอ็ดล้านบาทนะคะขอให้ดูตัวเอกสารตัวนี้นะคะก็ มีผู้เสียหายรวมกันแล้วประมาณสี่สิบเอ็ดล้านบาทที่แจ้งชื่อกับเรานะคะอันนี้ไม่ทราบว่าที่ไม่แจ้งนี่คือเท่าไหร่โดยพฤติกรรมพฤติกรรมของเขานะคะก็จะมีอยู่สี่ สี่แบบที่ที่ที่เขาหลอกลวงอะนะคะก็คือหนึ่งมี เราไปรับฝากขายสินค้าแต่ว่า อ่าไม่ไม่โอนเงินให้อย่างเช่นเราส่งกระเป๋าไปฝากขายแต่พอเขาขายได้แล้วเขาไม่โอนเงินให้เราบางคนฝากไปประมาณยี่สิบหกใบเป็นมูลค่าประมาณสักสี่ สี่แสนบาทหรือว่าบางคนโดนเป็น หนึ่งจุดห้า ล้านก็มีนะคะแล้วก็ รูปแบบที่สองก็คือซื้อสินค้าโอนเงินไปแล้วแต่ไม่ได้รับสินค้าอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะเป็นกระเป๋า Hermes มูลค่าใบละ ห้าแสน บาทโอนเงินไปแล้วแต่ไม่ส่งของให้นะคะแล้วก็พฤติกรรมต่อมาที่ทำค่อนข้างเยอะแล้วก็ดูเจตนาจงใจมากในการหลอกลวงก็คือทัก inbox ไปหาหลายบุคคลทั้งที่สนิทแล้วก็ไม่สนิทว่าชวนลงทุนค่ะชวนลงทุนอย่างเช่นนะคะเขาจะเสนอว่ามีนาฬิกาโรเล็กแพนด้า อ่ามูลค่าราคา แปดแสน บาทเรามาหุ้นกันคนละ สี่แสน บาทสองเดือนได้กำไรคนละ แปดหมื่น บาทก็คือเขาเรียกว่าดอกเบี้ยค่อนข้างชวนเชิญให้ให้ให้คนสนใจอย่างเงี้ยก็จะมีคนไปลงทุนในกรณีของเคสลงทุนที่เสียหายค่อนข้างเยอะมากๆนะคะแล้วกรณีสุดท้ายก็คือเรื่องการผ่อนสินค้าค่ะ เขาก็จะทักหาแม่ค้านะคะว่าเนี่ยมีลูกค้าสนใจกระเป๋าใบนี้แต่ลูกค้าต้องการผ่อนอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะส่งกระเป๋าไปให้เขาแต่สุดท้ายพอถึงงวดเขาก็ไม่ผ่อนชำระเราส่วนเรื่องการโกงเอ่อเรื่องพฤติการเป็นยังไงเดี๋ยวให้คนที่เป็นผู้เสียหายได้พูดเองดีกว่านะคะ อ่ะอย่างอย่างคุณจีนี่คือโดนยังไง
ค่ะ อย่างจีจีโดนไปหนึ่ง จีโดนไปอยู่ที่หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นแปดพันค่ะ มีซื้อกระเป๋าชาแนลซึ่งเขาจะส่งรูปไปให้จีสองใบ ให้ฝากขายผ่าน เฟซบุ๊ก ของจี แล้วมีลูกค้าโอนเงินซื้อ แต่เขาไม่ส่งสินค้า ซึ่งจีจะต้องนำเงินสดส่วนตัวเนี่ยค่ะ โอนแทนให้ลูกค้าไป แล้วก็ชวนลงทุนยอดประมาณ ห้าแสนค่ะ ห้าแสนห้า แล้วก็ฝากกระเป๋า Chanel Coco ไปสี่ใบ ซึ่งเขาบอกเขาขายแล้ว แต่ไม่ได้โอนเงินให้จีค่ะ
เอ่อส่วนส่วนอย่างของคนนี้น่าจะโดนเรื่องลงทุนใช่ไหมคะ
ลงทุนครับ ครับผม เอ่อส่วนของผมนะครับก็จะเป็นเรื่องของการลงทุนนะครับก็จะมีการมาเอ่อชักชวนนะครับเป็นของนางสาวเอนะครับที่มาชักชวนให้ลงทุนนะครับแล้วก็จะมีส่วนของเอ่อ แฟนเขาที่เป็นคนเป็นเพื่อนกับผมอะนะครับที่มาช่วยการันตีให้ว่าเอ่อจะเป็นการทำอาชีพสุจริตไม่มีการฉ้อโกงอะไรใดๆแน่นอนนะครับเสร็จแล้วหลังจากที่เอ่อ เอ่อร่วมลงทุนไปเนี่ยก็มีรับผลตอบแทนกลับมาบ้างนะครับแล้วก็พอมีการ เอ่อ ร่วมลงทุนต่อไปต่อเนื่องไปเรื่อยๆเนี่ยช่วงหลังๆเนี่ยก็มีพฤติการที่จะไม่ชำระ เอ่อเงินคืนให้เลยนะครับแล้วก็บอกว่าไม่มีแล้ว นะครับแล้วก็บอกว่าที่เหลือก็ให้ไปดำเนินเรื่องกันเอาเองนะครับ ครับผมประมาณนี้
อ่ะ ส่วนใครโดนเรื่อง เรื่องขายเรื่องอะไรอีกคะ ฝากขายใช่ไหมใครโดนเรื่องฝากขายเราเราให้สื่อฟังได้เลยว่าโดนลักษณะไหน
ครับ อ๋อของผมก็คือพอดีว่าผมอ่าลองไปคืออยากจะฝากขายสินค้าครับแล้วก็เลยลองไป search ร้านฝากขายก็เลยไปดันไปเจอร้านของอ่าของเขาเนี่ยแหละครับ ก็เลยส่งกระเป๋าไปฝากขายครับ แล้วพอถึงวันที่เกิดเหตุ เขาก็คือบอกว่าเอากระเป๋าไปขายเรียบร้อยแล้วครับ อืมครับผม
อืมแล้วมีเคสไหนอีกคะเรื่องชวนลงทุนอ๋อชวนลงทุนอ่ะอ่ะพูดพูดได้เลย
เอ่อของดิฉันนะคะก็เป็นการชักชวนลงทุนเพื่อที่แบบว่าจะเขาบอกว่ามีลูกค้าอยากได้นาฬิกาโรเล็กอ่ารุ่นเดโทนาราคาหนึ่งล้านบาทซึ่งเขาบอกว่าเงินทุนที่ร้านอ่ะเอ่อไม่พอก็เลยเหมือนชวนเราอ่ะไปร่วมลงทุนคนละครึ่งคนละห้าแสนบาทมีการทำสัญญาเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรมีบัตรประชาชนให้อ่าแล้วก็พอถึงวันที่จะต้องเป็นวันที่จะต้องเหมือนชำระให้เรา เขาก็ขอผัดผ่อน อ่าพอวันถัดจากนั้นอีกสองวันถัดมาก็คือเกิดเรื่องก็คือทุกคนก็คือรับรู้ว่า มันเกิดพฤติการแบบนี้กันขึ้นซึ่งไม่ได้เป็นแค่เราคนเดียวที่เป็นผู้เสียหายยอดมันเลยค่อนข้างสูงอะค่ะเขาก็ได้มีการทักมาพูดคุยขอเจรจาเพื่อที่จะชำระเป็นงวดๆให้แต่ว่ายังไม่ได้ตกลงอะไรไปเพราะว่าอยากจะมาขอคุยกับทางผู้เสียหายรายอื่นก่อนน่ะค่ะเพราะว่ามูลค่ามันสูงจริงๆอะค่ะ
ค่ะก็ตอนนี้ผู้เสียหายทั้งหมดก็ค่อนข้างเดือดร้อนนะคะเพราะว่าบางคนก็บอกว่าเป็นเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตบางคนก็เอาเงินของลูกของครอบครัวมาก็เลยอยากจะฝากถึงผู้ใหญ่แล้วก็สื่อช่วยช่วยกันเอ่อ เขาเรียกว่าตามตามคนบุคคลนี้เพราะว่าก็ถือว่าเป็นบุคคลอันตรายนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเขาอาจจะไปหลอกลวงบุคคลอื่นได้อีกค่ะ
คนที่ หลอกลวงเราเนี่ย มีฉายาอะไรไหมมีชื่อเล่นอะไรไหมที่ที่เราเรียกเขาอ่ะ ไม่ต้องไปเอาชื่อจริงนามสกุลจริงเขา
ครับ
เออ
ก็
เราเรียกเขาว่าอะไร
เอ่อ เอาเป็นว่าเรียกว่าลุงก็แล้วกันฮะ
ลุงนะ
ฮะ
เออ แล้วไปเจอเขาได้ยังไง
เอ่อรู้จักกันมาประมาณเกือบเกือบสามสิบปีแล้วครับเป็นสนิทกันมากๆเลยครับ
เคยเคยซื้อขายของกับเขาบ่อยไหม
ไม่เคยซื้อขายของครับแต่ว่า
เพิ่งจะเจอครั้งแรกเหรอเนี่ย
ครั้งแรกครับแต่ว่าเป็นเหมือนพี่น้องกันเลยครับสนิทกันมากๆรู้จักกันมาประมาณยี่สิบแปดปี ครับ
เคยเจอครั้งแรกแล้วก่อนหน้านั้น เคยเจอ
เจอกันมาตลอดครับเจอกันเรื่อยๆครับ เอ่อผมผมไม่ผมไม่ได้มีเอ่อความสนิทสนมอะไรกับเอ่อผู้หญิงนะครับผมเป็นเพื่อนกับผู้ชายครับ
อ๋อแต่แต่มีข้อมูลค่ะว่าเขาเคยไม่ใช่สัญชาติไทยใช่ไหมคะเขาเป็นไทยใหญ่ค่ะ แล้วเพิ่งได้เพิ่งได้บัตรประชาชนไทยเมื่อเมื่อเร็วๆนี้ค่ะประมาณ เดือนเมษาเพิ่งได้บัตรประชาชนไทยอะค่ะ ซึ่งตามข้อมูลที่ที่เพื่อนเก่าเขากล่าวอ้างนะคะ ว่าเขาเคยมีพฤติกรรมแบบนี้ ที่จังหวัดเชียงใหม่มาแล้วค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็เปลี่ยนชื่อค่ะ เพราะก่อนหน้านี้จะไม่ได้ชื่อนี้อย่างนี้ค่ะ
ที่พามานี่ ลงทุนครั้งแรกหรือกี่ครั้ง
ครั้งแรกค่ะ
ที่โดนกันหมดเนี่ยคือครั้ง
ครั้งแรก
ครั้งแรก
แรกหมดเลย ครั้งแรกครั้งแรกหมดเลย
ค่ะ
แล้วแล้วเราไปเจอเขายังไงติดต่อเขาไงบางคนต่างคนต่างอยู่เนี่ยไม่เคยได้เป็นกลุ่มเดียวกันใช่ไหม เพิ่งจะเพิ่งจะมารู้จักกันงานนี้ใช่ไหมเนี่ย
ค่ะในกลุ่มแม่ค้าแบรนด์เนมด้วยกัน
เออ ในกลุ่มแม่ค้าแบรนด์เนม เมื่อเดือนไหนที่เจอ
ไม่เคยเจอหน้าจริง
ไม่ใช่เดือนไหนที่เอาลงทุน
มันเมื่อวันที่เก้าพฤษภาเนี้ยค่ะ
เก้าพฤษภา
ยี่สิบห้าเมษา
ค่ะ
ยี่ห้าเมษา
ของผมประมาณเดือนเก้านะครับปีที่แล้วครับแต่ว่าเป็นการคุยกันต่อเนื่องครับแล้วก็มีการเอ่อ
เก้า
มีการเอ่อเพิ่มทุนเรื่อยๆครับ
เออ ได้บ้างเนี่ยได้มาได้เท่าไหร่ที่ได้คืนมา
เอ่อได้กลับคืนมาบ้างครับ
ของคุณลงทุนอะไรคราวนี้ของคุณลงทุนอะไร
เงินสดครับ
เงินสด
ครับผม
ที่จะเอาไอ้ ไปซื้ออะไรนะ
ก็เขาก็มีบอกว่าเขาต้องการที่จะเอาไปซื้อเอ่อนาฬิกาครับซื้อกระเป๋าอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับ
เอ่อ ตอนเรียกเขาลงทุนครั้งแรกลงไปเท่าไหร่
เริ่มต้นเลยนะครับเริ่มต้นน่าจะประมาณสักหกแสนบาทครับ
หกแสนบาท
ครับ
เสร็จแล้วได้คืนมา
ได้คืนมาเป็นเงินเอ่อเงินต้นพร้อมกับเงินปันผลครับ
ได้ได้ทั้งปันผลได้ทั้งเงินต้นคืน
ใช่ครับ
มาทั้งหมดเลยขาย
ใช่ครับแล้วก็ให้เราโอนเงินต้นกลับคืนไปเรื่อยๆครับ คือโอนเงินปันผลกลับมาให้เอ่อเงินต้นพร้อมกับปันผลมาให้แล้วก็บอกโอเคได้รับได้รับเงินแล้วนะแล้วก็อ่ะโอนเงินต้นกลับคืนมาเราก็โอนกลับไปครับ
อ๋อเขาเรียกคืนเลยเขาเรียกคืนเลยโอนมาแล้วเรียกคืนเลย
ใช่ครับใช่ครับ ครับผม
มันผลได้อะไร
เอ่อครั้งแรกเลยน่าจะได้ประมาณ เอ่อห้าเปอร์เซ็นต์ครับ
จากสี่แสนได้ไปห้าเปอร์เซ็นต์
หกแสน
หกแสนได้ได้ไปห้าเปอร์เซ็นต์บวกบวกห้าเปอร์เซ็นต์
ได้ประมาณนั้นครับ ครับผม น่าจะราวๆนั้นครับ
เออ พอโอนมาเสร็จปุ๊บก็เอาคืนไป
ใช่ครับใช่ครับ
บัญชีเดิมป่ะที่โอน
บัญชีเดิมครับ
บัญชีเขาชื่อชื่อเขาเลยไหมของคุณลุงเนี่ย
เอ่อของของผมคุณลุงเนี่ยเขาให้ผมคุยกับเอ่อแฟนเขาต่อได้เลยบอกว่าเอ่อการันตีให้เสร็จปุ๊บบอกอ่าไปคุยกันเองนะ
เป็นบัญชีของแฟนเขาใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ ติดต่อได้ตลอดครับ
ยังติดต่อกันอยู่ได้
ติดต่ออยู่ตลอดครับ
อ๋อ
คุณลุงก็บอกว่าเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้เลยแม้แต่น้อย ครับ
แล้วเขาซัดทอดไง เขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ก็เขา เขาก็บอกว่าเขาไม่เกี่ยวข้องอะครับแต่ว่าเรื่องนี้ไม่รู้เรื่อง
ไม่เกี่ยวข้อง เราไม่รู้เรื่อง
ครับ
อาจจะต้องการเงินต้นคืน
ผมเหรอครับถ้าถ้าได้เงินต้นคืนก็ดีครับ
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวข้องกับลุงแล้วเราจะมาแจ้งแจ้งดำเนินคดีครับวันนี้จะมาแจ้งครับแจ้งความใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
ค่ะ
ท้องที่ใครไปแจ้งความท้องที่มาบ้างยัง
ยังค่ะ
แจ้งท้องที่เอาของคุณผู้หญิง
โคราช
โคราช
ค่ะแต่ทีเนี้ยโทรไปหาอ่าผู้หมวดว่าเมื่อเมื่อวานเป็นวันอาทิตย์ก็เลยบอกว่าให้มาแจ้งที่นี่เพิ่มเพราะว่าของในรายละเอียดของจีเนี่ยโอนเงินไปสองแสนสองยอดแล้วก็แสนห้าหนึ่งยอดซึ่งไม่ได้รวมในตรงนี้ให้ก็เลยว่าจะมาแจ้งที่นี่เพิ่ม
ที่ที่โคราชที่ลงประจำวันไม่เป็นหลักฐาน หรือดำเนินคดี
ค่ะ ดำเนินคดีค่ะ
ดำเนินคดี แล้วก็จะมาลงที่นี่
ค่ะ
แต่ทีนี้เราจะกล่าวหาใครลุงหรือเมียลุง
เมียลุงค่ะ
เมียลุงนะ
ค่ะเพราะว่าโอนเงินไปบัญชีเมียลุง
เออชื่อ
กระเป๋าก็
ชื่อเออ
ส่งให้เมียลุง
เพราะปกติเราเนี่ยเราทำมาหากินเนี่ยเป็นแม่ค้าขายของออนไลน์กันอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เป็นพวกสินค้าแบรนด์เนมทั้งหลายแหล่ใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ จี
ก่อนหน้านี้เคยทำทำพวกนี้เราเคยโดนมาไหม
ไม่เคยค่ะเพราะว่าเป็นครั้งแรกกับเขาเขาเพิ่งชวนจีเมื่อเดือนพฤษภาประมาณวันที่เจ็ด
เออ
ค่ะ
แล้วทำไมเชื่อใจเขาอ่ะ
แล้วก็ ก็
เพราะอะไรเขามีอะไร
ก็มีในเฟซเขามีคนติดตาม
โปรไฟล์ดีค่ะ
เฟซบุ๊ก
โปรไฟล์ดี
โปรไฟล์มีไหมขอดูโปรไฟล์หน่อยดิเปิดดูหน่อยดิหลักฐานที่คุณปริ้นมาที่เราให้
ค่ะติดตาม
อ๋ออ๋อเขาลบแล้วค่ะเขาลบเฟซทิ้งแล้วค่ะ
ตำรวจอ่ะ แล้วแคปไว้ใช่ไหมล่ะอันนี้คุณเปิดมาเนี่ยเดี๋ยวทีวีเขาจะไปเบลออยู่แล้ว เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นคือให้มันสมเหตุสมผลที่ชาวบ้านเขาจะได้เชื่อว่าคุณถูกคนหลอกจริงเพราะมันเหตุการณ์มันเพิ่งจะแค่อาทิตย์สองอาทิตย์เองใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สองอาทิตย์แล้วคุณก็แจ้งความแล้วเนี่ย
มีอันนี้ค่ะ
อ่าอันนี้เป็นโปรโมชั่นเขาเหรอ
เป็นที่ชวนให้ลงทุน
เนี่ย
เป็นชาร์จผลลงทุน
โปรไฟล์เขา
เป็นช้าลง คือถึงแม้ว่ามันจะแค่อาทิตย์กว่าแต่ยอดตอนนี้มันไป สี่สิบเอ็ด ล้านแล้วนะคะ ผู้เสียหายประมาณ
สี่สิบเอ็ดล้าน
ห้าสิบเก้า คนไม่มีใครได้เงินคืนเลยค่ะ คือโดยพฤติการแบบนี้คือถือว่าเป็นบุคคลอันตรายค่ะ ถ้าเกิดมีคนถูกหลอกลวงอีก มันก็จะเสียหายมากกว่า สี่สิบเอ็ด ล้านอาจจะเป็นร้อยล้านได้นะคะ
คนคน
ถ้าเราไม่ทำอะไรกันเลย
คนที่อันตรายนี่คือลุงหรือเมียลุงหรือทั้งคู่
เมียลุงค่ะ
หรือทั้งคู่ เรายังไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้ อ๋อใครใครมีเดี๋ยวปิดหน้าเฟซไว้ค่ะ
หรือถ้าเกิดว่าเขาคืนเงินให้เราเนี่ยเราก็จะไม่เอาความกันใช่ไหมเนี่ยถูกไหม
น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ
หรือยังไง
ค่ะ
ถ้าเกิดเคลียร์ได้เราก็ขอเคลียร์ใช่ไหม
น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ
เราต้องการเงินคืนมากกว่า
ค่ะ
ถูกไหม
ต้องการกระเป๋าคืนด้วยค่ะ
ขอขอโทษนะครับ
มามาแจ้งความในส่วนเราว่า
ก็มาแจ้งความในส่วนของว่าเราถูกเอ่อ
หลอกลวง
หลอกลวงเรื่องเอ่อทรัพย์สินของเราไปครับผม ครับแล้วก็ทางเขาก็ไม่ได้มีเอ่อวี่แววว่าจะเอ่อชำระคืนอะไรเราได้
เพราะว่ายอดผู้เสียหาย ห้าสิบเก้า คนเขาไม่ได้ชำระให้ใครเลย
สิบเอ็ดล้านห้าสิบเก้าคน อยากให้ตำรวจช่วยอะไร
ช่วยติดตามค่ะ ช่วยติดตามหรือว่า
ตาม
เอ่อออกหมายหมายเรียกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าตอนนี้มันเดือดร้อนไป สี่สิบเอ็ด ล้านแล้ว ถ้าเราไม่หยุดพฤติกรรมก็อาจจะเป็นร้อยล้านได้ค่ะ ก็จะมีผู้เสียหายอีกเยอะ
โอเค เอาเอาถามอะไรเปล่า โอเคขอให้โชคดีนะครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ผมขอเป็นทางสอบสวนนะครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
มีมีมี
นี้จากการที่ว่า ให้เราแค่นี้แหละไปไปเอาคนอื่นให้หน่อย แบบเนี้ยครับ
เราส่งกระเป๋าไปฝากขายเขา แล้วเขาไม่ให้เงินเราเขาขายได้แล้วแต่เขาไม่ให้เงินเรา หรือว่าอะชวนลงทุนเขาทักมาหาบอกว่าเนี่ยมีนาฬิกาลงทุนกันไหมอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้เงินนะคะหรือว่าชวนให้ผ่อนสินค้าเขาทักมาบอกว่าเนี่ยมีลูกค้าเขาสนใจผ่อนสินค้า
ก็เลยบอก